Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์นะครับทุกวันอาทิตย์เราจะปาร์ตี้กันแบบนี้และถึงเวลาที่พวกคุณคนที่มีดนตรีในหัวใจกำลังจะสนุกแล้วกับเกมต่อไปของเราเพลงเพราะไมค์เพี้ยน
ตอนเป็นเด็กฉันสอบตกวิชาดนตรี
อ้าวแต่ว่าตรงเนี้ยเรามีเนื้อขึ้นให้คุณแค่แค่ขึ้นมาร้องเพลงผมจะมีชื่อเพลงอยู่แต่ตรงเนี้ยมันจะมีเนื้อเพลงทั้งหมดเลย
ได้
ใครตอบชื่อเพลงได้วิ่งมาแทนเขา
ฟังนะไม่ต้องพูดคำว่าผมพูดว่าก็ได้กับพวกเรา
ไอ้ เฮ้ย เดี๋ยวใครรู้ใครรู้ใครขึ้นขึ้นวิ่งเร็ววิ่งเร็วคูณคูณคูณทันทีผมจะยืนอยู่
สุภาพ
เราเราจะยืนตรงนี้เนาะ เราจะยืนตรงนี้แล้วเราก็แบบว่าเราก็จะดูพวกเธอร้องเพลงกันแล้วก็วิ่งกลับไปกลับมาให้เร็วสุดนะเบิกเลิกด้วยใครครับ
ป้าตือเลยป้าตืออยากเล่น
ไปเลยเล่นมามามา
แกฉันร้องเพลงไม่เป็นนะ
มีเนื้อให้มีเนื้อให้อ่านอ่านอ่านเร็ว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 แล้วก็ไปท่อนฮุกพร้อม
ฝั่งหนูตอบก่อนจ้า
เตรียมตัว เริ่ม
ใจสั่งมาค่ะ
โอเคกลับไปกลับไปเปลี่ยนคนฝนฝนฝนต่อ
เล่นกับปันพบกันที่รายการเล่นไหม
พี่ขี้หนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ขี้หนู
ไม่ใช่
คู่กัดไปไหม
คู่กัดคู่กัด
คู่กัดคู่กัดมานี่อ่ะคู่กัดต่อ
ตอบตรงนี้
ตอบตรงนู้นตอบตรงนู้น
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว แล้วก็รักเธอมาจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยมา
พี่ตาก
ไม่เคยมอง
พี่ตอบไม่ได้เราดึงดัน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 
ยอมให้ใครอีกคนอื่นเข้ามาคนที่มองว่าฉันสำคัญคนที่รักฉันอย่างไม่เคย
ใจสองใจสองใจมาครับดีมากสองใจ
พยายามจนหมดปัญญาได้เวลาก้มหน้ารับกรรม ดื้อเท่าไรก็ยิ่งลุกแค่นี้ให้เธอนั้น
เชือกเชือกรองเท้า
ใจ
เชือกรองเท้าวิเศษเชือกรองเท้าวิเศษเชือกวิเศษเชือกวิเศษ
วิเศษเชือกรองเท้าวิเศษด้วย ไป
ลวดลายล้อแรงแสงใจทุกคนยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเธอโยกที่ย้ายที่เล่นเอาใจฉันสั่นอุตส่าห์ระวังก็ยังไม่วายชอบเธอแกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อยคงต้องลองต้องคิดกันดูหน่อยรักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอกขอจับใจเธอหน่อยแรงแค่ไหน
จับใจ
มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉัน
เจ้าหัวใจ
เจ้าหัวใจมามามาเจ้าหัวใจโอเคไป
แต่ว่าพิเศษนะ
จบมานานเจ็บรักใครเธอมาจากไปฉันเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไปเบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าไกลจะเจอดู
แต่ลูกฉันเรือมาโตมาเวลี่มาทูมาเวลี่มาโตมาทูมาโตมา
โอเคได้ได้ได้ไป
ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอเข้ามาไทยใจของฉันเป็นรัว
คนใจง่าย
คนใจง่ายคนใจง่ายไอ้ไอ้นั่นมาจังหวัดชนะนานาชนะนา
ฉันไม่รู้หลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญหมดเวลาโอเค
ตอบก่อนเสียงก่อน
หมดเวลาหมดเวลามานี่
ตอนเสียงอ่อนสิ่งสำคัญ
แต่ได้ไปหลายเพลงเลยทีเดียวแล้วก็คนตอบแล้วก็เล่นกันได้เยอะไปทั้งหมดแปดเพลงด้วยกันแปดเพลงแปดคะแนนบวกต่ออีกสี่ตอนนี้นำอยู่สิบสองคะแนนแล้ว
โอ้ยแม่ฝั่งนั้นมีแต่นักร้องอ่ะแม่ฝั่งเรามีแต่ฝั่งเรามีแต่กระเทยแม่
ไม่เราไม่ต้องกดดันหรอกเพลงของเรากินเวลาเยอะกว่าใครเพื่อนเลยกว่าจะได้ท่อนฮุก
ฝั่งนี้เริ่มด้วยใครครับ
พี่เป๊ก
อ่ะนักร้องไหมล่ะนักร้อง
นิวนิวนิว
อ่านิวเชิญครับมีเนื้อเพลงตรงนี้ชื่อเพลงอยู่ตรงนี้
โกงได้โกง
มาเพลงมาเริ่มเลย
เจ้าหมดทุกตัวต่างช่วยกันและกัน
เพลงง่ายอ่ะ
หัวใจคนเป็นเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่
ก็เป็นอย่างนี้
ทำอย่างนี้ก็ยังหลุดหายไป
เลี้ยงดูฝากให้เธอเลี้ยงดู
ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยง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 
ในเมื่อตัวเธอนั้นอะไรวะเนี่ยในเมื่อตัวเธอนั้นจะเลือกไปฉันใจฉันก็เลือกจะลามันหมดเวลามาอะไรขอให้จากกันไปไม่ค้างคาจะเสียดายผู้ชายห่วยห่วย
ผู้ชายห่วยห่วยผู้ชายห่วยห่วยผู้ชายห่วยห่วยมา
เหมือนพระวัดไหน
ถ้าเธอนี้ฉันจะตามลงน้ำพาไปถึงใจเธอก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน
คนมารักคนมารักมามามา
ให้เสียงใบไม้ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี
วิมานดิน
วิมานดินมาวิมานดิน
เขียนลงกระดาษ
เขียนลง
กระดาษเขียนลงกระดาษ
ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้มา
ง่ายอ่ะ
โอ้เรื่องราววันนั้นมาทำร้ายให้ฉันได้ลบมันไปได้ไหมใช่หัวใจฉันเดี๋ยวอย่าให้เธอมันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน
ได้หนูได้
เดี๋ยวเธอได้ไหมเดี๋ยวเธอเป็นแน่ที่เธอทุกอย่าง
ไม่บอกหรอกไม่บอก
เพลงช้าเพลงช้าอยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่
ช้าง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 
พิงพิงพิง พอถนนพิง
พิงพิงพิง
พิงพิง
ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอเอาไว้แม้จะลึกเท่าไหร่ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขา
ฟังหัวไม่รู้เรื่องเลย
แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
สลักจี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 
สลักจี เร็ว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 เดี๋ยวหมดเวลา
กุลสตรีที่รักสนุกชอบไปดูตา
ใส่เพลงเก่าเพลงเก่า
เพลงเก่าเพลงเก่ามา เพลงเก่าเอาต่อไป
ร้องไงวะ
ไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นวันอะไรบางครั้งบาง
หมดเวลาเอาให้ได้
อะไรบ้า
เลิกรักแล้วรักใหม่นะเด็ก
ทีมของคุณท็อปแท็บเนี่ยได้ไปแปดเพลงแต่ทีมของคุณก้องได้ไปเก้าเพลง เดี๋ยวเรากลับมาแข่งกันต่อแต่ไม่เนี่ยให้ป้าตือเล่นเลยอ่ะ
เกมเพลงเพราะไม่เพี้ยนนะครับสำหรับเพลงจังหวะหัวใจคุณพระกว่าจะได้ท่อนฮุกนะคะยาวมากยากมากแต่สุดท้ายก็ได้มานะคะ วินวินค่ะ เกมขอมือเธอหน่อยนะคะอยากจะบอกว่าลูกทีมของเราเนี่ย acting คือที่สุดอยู่แล้วนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณคุณ
นี่คือเกมที่เหมาะกับฉันที่สุดตั้งแต่เล่นมา
เพราะว่า
ไปโรงพยาบาลตลอด
อ้าวสองคนนี้ใครอยู่หน้าใครอยู่หลัง
แม่อยู่หน้าหนูอยู่หลัง
แม่อยู่หน้าครับ
แล้วให้ให้คนที่อีคนที่มันหน้าเหี่ยวมาทำหน้าเนี่ยนะอีคนที่มันหน้าเหี่ยวมาทำหน้าเนี่ยนะ มันจะดูออกได้ไง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแม่เอามือไพ่หลัง
มันตายเป็นอะไรเป็น
เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด
ไม่ใช่
เป็นเรื่องที่ดานแกแกแก
เราแกไม่มีชีวิตเขาเรียกอะไร
ศพ
ศพโอเค
อะไรอะอะไรอะ หมอนซ่อนผ้า
หมอนซ่อนผ้าได้ไป
เฮ้ยว้าวเฮ้ยว้าว
ว้าวว้าวได้
จับจี้จับจี้จับจี้
ไม่ได้จับจับจับ
จับจี้
จับจี้ได้ไป
ชักขยอ
ชักขยอได้ไป
อะไรอะ